สวัสดีครับพี่เอมสะดวกไหมครับตอนนี้
อืม
สะดวกไหมครับ สะดวกนะโอเค
ยังไงมันเป็นอะไร
ผมผมเห็นพี่เอมโพสต์ใน Facebook อะครับเรื่อง Revita Blu อะช่วยช่วยเล่าให้หน่อยมันเป็นยังไงครับที่เป็นหลอดอาหารนะครับ
อ๋อตอนแรกพี่ไปไปกินในนี่มันไงแบบ กินพวกยาอะไรอย่างเงี้ยกินก่อนนอนแล้วก็เหมือนแบบเรารีบนอนไงกินน้ำน้อยแล้วนอนทีนี้ไอยาแคปซูลที่กินนะมันก็เหมือนมันยังไม่ลง
อืม เออ อืม ดีแล้ว
ในหลอดอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนติดหลอดอาหาร
เออแต่ที่ดูก็คือ อืม
ไหลลงไปเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยคือมันไปกัดหลอดอาหารเราด้วยมันเลยเป็นแผล
อืม
พี่ก็เลยแบบแบบเจ็บมากอะแบบ
อืม
เออแต่ที่ดู
กินอะไรก็ไม่ได้
คือ อืม
ยืนตรงๆยังไม่ได้เลยตอนแรกก็นึกว่าเป็นที่หัวใจเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยไปเช็คทีนี้หมอที่โรงพยาบาลเขาก็เลยจับสองกล้อง
อืม
เออเราก็เลยเห็นแล้วแหละว่ามันเป็นแผลทีนี้หมอเขาบอกว่า คงต้องพักประมาณแบบเกือบสองอาทิตย์อะไรเงี้ยถึงจะไปกินแบบคือให้กินอาหารอ่อนๆไปก่อนอะไรเงี้ยทีนี้มีบลูไงพี่ก็เลยลองเอาบลูมามาลองกินอะไรเงี้ยอืมก็
อ๋อ อืม อืม
สามวันอ่ะหลังหลังจากนั้นอ่ะประมาณสองสามวัน
ไม่บอก
อืมสามวันเอง
ก็ โอเคกินส้มตำได้
อืม
โอเคแล้วผมเห็นของหมาม้าด้วยอะครับหมาม้าที่เขาเป็นแผลที่นิ้วอะฮะ
อืมคีเป็นฟินิตี้ไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่เขา
คี
ไปเหมือนแบบไปล้างเตาไงแล้วเตามัน
คีโทรหาพี่ อืมก็ได้
สองอาทิตย์แล้วนะแต่ว่าเขาอ่ะคือด้วยความที่คนอายุเยอะไงก็แบบไม่ไปหาหมอไม่บอกเราด้วย
อ๋อพี่อยากรู้ว่าคีโทรหา แค่นั้นแค่คุณปิดก็ปิด
แต่วันนั้นสังเกตเห็นแปะพลาสเตอร์ที่มืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อ่า
ถามว่าโดนอะไรเขาก็บอกว่า นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เมื่อวันอาทิตย์อ่ะพี่ไปกินข้าวมาไงพี่ก็เลยขอเขาเปิดดู
อืม ไม่ไม่มันต้องดูว่าราคาคีเป็น
ก็เห็นเป็นรูปที่ถ่ายนั่นแหละมันเป็นเยอะนะสองอาทิตย์แล้วมันยังไม่ติด
ที่
อ่าฮะใช่เพราะเห็นแผลใหญ่มาก
อะอย่างนั้นอ่ะเออ ทีนี้ อืมพี่ก็เลยบอกเขาว่าแบบเฮ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยต้องไปเย็บนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกขอดูอีกวันสองวันพี่ก็เลยเอาปูให้เขากิน
เออแต่ว่าเวลาที่คุณนอนที่ แรง
กินไปเมื่อวันอาทิตย์นั่นแหละก็วันนี้วันอังคารเนี่ยหายแล้ว
อ๋อ อืม
ใช่แต่
โอเคก็ดีขึ้นผมผมขอเอาเรื่องนี้ไปรีวิวได้ไหมครับ
อืม
อ๋อได้ได้
อ่าโอเคครับ
ได้เลย
ขอบคุณมากครับพี่เองขอบคุณครับ
ดี ครับผม